ร้ายอย่างเงี้ยช่องน้องบูมใหญ่อะช่วยออกมา save พี่หน่อยได้ป่ะยังไงส่งฝาก
ก็มีอะไรชี้ที่ตัวเองรู้
มันจบไปเนาะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องเป้ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามา รับทราบเป็นพยานให้ด้วยนะคะ ว่าอยากจะต่อสู้เหนื่อยมากหนีไปจนปฏิบัติธรรมก็ไม่รอดค่ะต้องออกมาก่อนนะคะ ถอยมาก่อนค่ะปฏิบัติธรรมก็ไม่รอดขอมาดำเนินคดีนะคะแล้วก็กลับไปตั้งตัวที่อรัญญประเทศก่อน
ใจเย็นพี่
นะคะ
รู้ไหมครับระยะเวลาที่ผมเจอแม่ แม่เป็นคนยังไงผมรู้ดี แม่เป็นคนที่จิตใจเอื้ออาทรเมตตา แม้วันหนึ่งที่ผมเคยเจออะไรมันหนักผมสงสารมาที่นี่ แม่เป็นคนอ้าแขนรับผมนะ
แต่วันนั้นบูมพูดค่ะ
ไม่
พี่อยากขอ
อันนี้ผมขอแยก แม่เป็นคนที่ลงทุนขับรถ ไปรับ สไตล์แม่เป็นยังไงผมรู้นะครับ
ก็แสดงว่าอย่างนี้คุณแม่ขอให้แม่ออกมาพูดใช่ไหม
ไม่ครับไม่อย่าดึงกันมายุ่งเลย
ไม่ FC เข้าใจผิดนะว่าทำไมแม่ใจดำเพราะไม่อยาก
ไม่
พูดตรงๆยังไม่มีใครรู้ความจริงนะแม่ยังไม่ออกมาพูด
พี่นิดนึง อย่าดึงแม่มาเล่น
ไม่ได้ดึงมาเล่นคุณเป้ฟังก่อนคือวันนั้นแม่น่ะเห็นพี่หยาดแล้วชวนไปกินสเต็กพี่หยาดเตรียมตัวไม่ไปเพราะสเต็กมันแพงและปฏิบัติธรรมอยู่ก็เลยนอนรอแล้วบอกเราดีแม่ขึ้นรถบอกบุ้มเดี๋ยวกลับมาขอบอกแม่ล่ะพี่หยาดขอกลับด้วยได้ไหมไปส่งวัดกวนบุญแล้วจะเหมารถไปเอารถที่สกลนครสนามบินเองเพราะไปช่วยบูมร้องเรียนตำรวจ
พี่อันนี้
แต่บูมพูดเองว่าไม่ได้แต่อยากให้โอกาสคุยกับแม่
นิดนึงพี่อยากฟังผมนะตรงนี้ ผมให้พี่ ชี้แจงกันเอา
ไม่คือถ้าแม่พูดแม่ไม่โกหกแม่จะรู้ใช่ไหม
ครับฟังผมให้แยกประเด็นพี่ให้แยกเป็นประเด็นไปให้
ร้ายอย่างเงี้ยช่องน้องบูมใหญ่ร้ายอย่างเงี้ยช่องน้องบูมใหญ่หน่อยได้ป่ะช่วยออกมา save พี่หน่อยได้ป่ะเงี้ยช่องน้องบูมใหญ่ฝากพี่ด้วยนะช่วยออกมา save พี่หน่อยได้ป่ะที่ร้องเรียนอะไรส่งฝาก
ที่ ใคร
ที่หายากนะของ
แค่ที่หายากครับแล้วก็ใครหลายคนอยากจะบูชากันตอนนี้ผมได้มา2 อันนะครับผมก็จะเก็บไว้ที่รถอันหนึงแล้วก็
มาแต่หลวงพระบางจะเรียกมาแต่หลวงพระบาง
มาจากไหนครับอาจารย์
ไอ้ตำรามาแต่หลวงพระบาง
ไอ้หลวงพระบางครับ
ไอ้ก็ search ลงไปดูว่าไม่แย่ๆนี่
ครับ
ไม่แย่มันมีสรรพคุณอะไรเนาะ
ไม่แย่ๆมีสรรพคุณอะไรอาจารย์
เขาขู่ตำหนิพรบคอมแต่ไม่เป็นไร
ส่วนมากมันจะเป็นไอ้พวกนักการเมือง
นี่
คนมีเงินน่าจะได้มัน
ใช่ใช่
ช่วยด่วนช่วยโทรด้วย
ช่วยอีกแล้ว
ด่วนเลยค่ะดิฉันมีคลิปที่เขาโวยวายตอนแรกค่ะ
มีการคุยอยู่กัน
ผมเลยปวดหัวอาจารย์เลยปวดหัวไหม
ผมมันบ่มีอย่างในของบูชาจะเจอเลย
อาจารย์มีอะไรดีบ้างเอามาให้ผมติดตรงนี้ มีอะไรดีบ้าง
มันก็
ตอนนี้สงบลงแล้วค่ะเพราะอยากเป็นไลฟ์สดแล้วค่ะ แต่ขอกำลังตำรวจด่วนเลยนะคะ
ด่วนครับด่วนครับมาปราบเขาด่วนครับโวยวายคนเดียวครับ
ตำรวจค่ะโรงพักเต่างอยอยากให้ขอกำลังช่วยอย่าเพชร
ด่วนครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับด่วนเลยนะครับ
ช่วยด้วยค่ะ
เจ้าวาดปวดหัว
ช่วยด้วยค่ะสองคนที่บุกจะมาทำร้ายหยาดเพชรค่ะ
ใครทำร้ายมึงอีบันไลใครทำร้ายมึง
ช่วยด้วยค่ะช่วยแชร์ด่วนเลยค่ะดีว่ามีลูกศิษย์ลูกหาวัดอยู่3 คนนะคะ ช่วยหยาดเพชรด้วยค่ะเขากำลังไลฟ์สดเขาห้ามหยาดเพชรไลฟ์แต่ไม่เป็นไรค่ะมีเงินประกันตัว
รู้เรื่องกับเบื้องแล้ว
นี่ค่ะ
<laughs>
นี่ค่ะเขาถ่ายพระอาจารย์ไม่อนุญาตให้ถ่ายนะคะ
ถามพระอาจารย์หน่อยสิ
พระอาจารย์
คือนี่เราถ่ายนะ
ไม่อนุญาตให้ถ่ายพูดเลยค่ะ
เขามาบูชาเฉยๆ
เขามาบูชาเฉย
แต่อนุญาตให้ถ่ายรูปไหม
ถ่ายได้
เขาเอาผิดแบบเพชรนะ
พี่จะเป็นเรื่องอะไร
นี่ก็ปิดกล้องก่อนก็ได้โยม
แล้วเขาไม่เห็นปิดอ่ะ
ปิดทั้งคู่นะ
ปิดทั้งคู่อ่ะ
เฉยๆได้เรากำลังคุยเรื่อง
เขาเรามาบูชาเพื่อไปค้าขาย
ช่วยด้วยค่ะ
โอ้ช่วยด้วยนะ อยู่ช่วยด้วย
อยากให้ถอยออกมาตรงนี้แล้ว
โอ้ไปไหนไปไหนแล้วเราบนเหวเข้ามาก่อน โดนบุกมาทำร้าย
อยู่นะคะช่วยด้วยค่ะไลฟ์สด
เรียกเขาร้ายอาจารย์ไหม
มันเป็นอะไรให้ยุดกันยังบ่ยุดเฉยๆ
ดูดีอาจารย์ดู
คิดว่าอยากให้อยู่กับท่านสองคน
คุณพูดไหมครับ
มันเป็นที่สั่งไอ้มึงบ่จักเรื่องราวไปสั่งเขาจะเอาเรื่องกันเขาไม่ได้เป็นอะไรเลย
เราไม่เอาย้ายเขาถ่ายนะ
ถอยออกมาค่ะตอนนี้ลูกศิษย์
มันบ่ได้แม่นที่มาข่มขู่ปุ้นจี้กันฆ่ากันเลยควรมา
ปกตินะ
ปกติอยู่
ไอ้ก็มาบูชา
ไอ้บูชากันได้
เราไปทำอะไรมาเลย
เราจะไปอายว่าตำรวจนะบุญเอ้ย
ต้องคุยกับพี่นิ่ง
อะไรจะไม่
คือ มันเหมือนประสาทอาจารย์เป็นพ่อแม่เขาไหม อาจารย์เป็นพ่อแม่เขา
ก็มาว่าจะช่วยวัด